วันนี้กวางมีวิธีทำขนมถ้วยอัญชันแบบน่ารักน่ารักหอมหวานมันเค็มอร่อยอร่อยอยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของน้ำสะอาด และดอกอัญชันค่ะ โดยจะเอาน้ำสะอาดใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยดอกอัญชัน ต้มให้น้ำออกสีเลย ได้สีตามที่ต้องการแล้ว เอาเทกรองผ่านกระชอนพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ แล้ววันนี้จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้ขนาด ห้า เซนแบบนี้ เอาเรียงใส่ลังถึงและยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด ให้พิมพ์ร้อนก่อนประมาณ สิบ นาทีค่ะ และจะมาเตรียมในส่วนของน้ำอัญชัน แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง เกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำกะทิค่ะ โดยจะเอาแป้งมันสำปะหลังใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำกะทิค่ะ คนผสมให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย ได้แล้วจะแบ่งใส่น้ำอัญชันลงไป คนๆให้เข้ากันอีกหน่อย แล้วจะใส่น้ำอัญชันที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คนๆให้เข้ากัน ได้แล้วจะเอาเทกรองผ่านกระชอนไว้ค่ะ ในส่วนของพิมพ์ที่นึ่งไว้ร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ คนๆน้ำอัญชันสักหน่อยและหยอดใส่พิมพ์เลย ใส่เต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ และจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเอาลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลย จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ น้ำสะอาด เกลือป่น น้ำตาลทราย และแป้งข้าวเจ้าค่ะ โดยเอาเกลือป่นใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า และน้ำสะอาดค่ะ คนๆให้ทุกอย่างเข้ากัน และใส่น้ำกะทิลงไป คนๆให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นถ้วยตะไลพลาสติกแบบนี้นะคะ ขนมเย็นแล้วแกะออกจากพิมพ์ได้เลย ได้แล้วเอาใส่ถ้วยตะไลพลาสติกไว้ เอาวางเรียงใส่ลังถึงและยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดเลย แล้วจะเอาในส่วนของน้ำกะทิมาคนๆ และหยอดใส่พิมพ์เลยค่ะ ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมหอมหวานมันเค็มอร่อยๆเลย อืม น่ากิน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย